บทสวดมหาจักรพรรดิเป็นบทสวดที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล สวดเพื่อแผ่เมตตา ช่วยลดเคราะห์กรรมจากเจ้ากรรมนายเวรเก่า เสริมความเป็นสิริมงคล และเสริมบุญบารมี สิ่งที่ติดขัดหรือเป็นอุปสรรคชีวิตก็จะทุเลาลง เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นไป บทสวดมหาจักรพรรดิตามกำลังวันพฤหัสบดี สิบเก้า จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ บทสวดแผ่กุศลปรับภพภูมิ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดแผ่กุศลปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. คำอธิษฐานจิต ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานสำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเทอญ.